เฮ้ยนิกกี้ฮ่าฮ่า
เด็กๆอาหารกลางวันพร้อมแล้ว วลาดนิกกี้ โอ้ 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 คุณพระช่วยเด็กๆเด็กๆเด็กๆลูกอยู่ไหนอาหารกลางวันพร้อมแล้ว เด็กๆเด็กๆหวัดดีเด็กๆ ลูกจะไปไหนจ๊ะ
มันคือสัตว์ประหลาดเลโก้ใช่
เกิดอะไรขึ้นลูกวิ่งทำไมหรอ
อ้าว ฮ่า
ฮะฮะ นี่ลูกจะไปไหนนะ โอ้ย โอ้ยเป็นอะไรนี่แม่เนาะแม่ไง
แม่ล่ะครับ
วลาดนี่แม่เอง
แม่เหรอ
แน่นอนแม่เองของเล่นของลูกเกลื่อนห้องไปหมดเลย
ขอโทษครับแม่
โอ้ย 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 โอ้ยนิกกี้ โอ้ โอ้ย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 หน้าฉันโอ้มือด้วยระวังด้วยสิโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ขอบใจจ้ะเอาเร็วเข้าทำความสะอาดห้องเลย เร็วเข้าเร็วเข้า
โอเค โอ้
รุน
รุน รุน ช่วยด้วย อือหือ Run! เฮ้
วลาดนิกกี้ โอ้ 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 โอ้ยโอ้ โอ้ยหน้าฉัน โอ้ย เด็ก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  นิกกี้วลาดใครกินกล้ ลูกนี้
อ้า
ลูกจะไปไหนนะ
เออ
ฮะ อ่าฮะ
อ้า
ลูกกินกล้วยลูกนี้มันคือของเล่นของเล่น บาย นิกกี้วลาดแม่เองแม่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนี่แม่นะ
แม่เหรอครับ
เฟียแม่นี่นะช่วยด้วยโอ้ย โอ้ยตายจริงโอ้ระวังด้วยนิกกี้โอ้ยโอ้ยทีละอันทีละอันสิโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโหหน้าฉันโอ้ โอ้ยหน้าฉันใครกินกล้วยลูกนี้ เก็บกวาดห้อง เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้านิกกี้เก็บกวาดห้อง กล้วยโอ้ เร็วเข้าเร็วเข้า1 2 3นิกกี้ช่วยทำความสะอาดห้องทุกวันด้วย
โอเคครับแม่เด็กๆจะต้องทำความสะอาดห้องทุกวัน
แม่ หลังจากเล่นแล้ว แน่นอนที่สุดโอ้ ของฉัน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 โอ้
ของฉัน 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 โอ้โอ้
เด็กๆเกิดอะไรขึ้น โอ้ นี่อะไรเด็กๆอะไร ฮะ โอ้สลามของลูกเหรอ
สลามของฉันไม่สลามของฉัน ปิ้ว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 
หยุดนะ ลูกต้องมีสลามใหม่
ผมมีสลาม
เราไปทำสลามกันเถอะ เอาล่ะเด็กๆอยู่ที่นี่นะ
อะไรอ่ะ
ฉันคือมนุษย์อวกาศ นี่ของลูกเรามาทำกันอีกนะ อีกครั้ง
ผมต้องการสีนิดหน่อย ฮ่าฮ่า
นี่เวลา หยุดนะ หยุดหยุดนะเวลา หยุดหยุดหยุดนะหยุด เวลา โอ้ เกิดอะไรขึ้น เวลาเอาสีของผมไปหมดเลยครับโอ้
มันเป็นสีของฉัน
ของฉัน อ๋อได้ตัวแล้วมันเป็นของทุกคนนะจ๊ะ
ก็ได้
สีสวยจัง โอ้ นี่ของลูก
ลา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 
แม่ วี สีของฉันสวยกว่า
ไม่ของฉันต่างหาก มันจะต้องดีกว่า
ฉันต้องการ glitter
Okay.
เฮ้ยนิกกี้ หยุดนะหยุดนิกกี้ หยุด หยุด เฮ้ย
เฮ้ย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
นิกกี้เอา glitter ของผมไป
นิกกี้เรามาทำด้วยกันเถอะ เร็วเข้าเด็กๆเรามาทำด้วยกันนี่ของลูกและลูก
ว้าว
มันสวยจังเลย
เออ
แม่ครับเวลาดาลูกปัดผมไปโอ้
ของฉัน
ลูกปัดของผม วลาดอยู่ไหน
เขาอยู่ในตู้
Okay.
เร็วเข้ามาทำสลามกัน อย่าห่วงเลยเราจะทำสลามที่ดีที่สุด สำหรับลูกนิกกี้ และสำหรับลูก ฉันมีสลามที่ดีที่สุดด้วยวลาด
ไม่สลามของฉันดีกว่า
มันพร้อมแล้ว
ฉันแกะออกไม่ได้
No!
สลามไม่ดี แม่
แม่ครับสลามไม่ดีอะ
ครับสลามไม่ดี โอ้มันไม่ดีจริงๆด้วย อ๋อแม่นึกออกแล้วล่ะ มาเร็ว มาเลยมาเลยของฉันของฉันของฉัน
ไม่
มันคือสลามใหม่ ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับแม่
ยินดีจ้ะลูก ฮ่าฮ่า
แม่ ครับ
ฮะ ของฉัน อ๋อ นี่ของลูก ว้าว มาเร็วเด็กๆ
โอ้
ของฉัน
เฮ้ยของฉัน
แบะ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 
แม่แม่แม่
อ้อ
ฮ่า
บายบาย
ฮ่า ฮะ
ลาลาลา โอ้อะไร โอ้โอ้ ฟิว
ผมต้องการแทมโพลีนของผม
โอเคโอเค เด็กๆ
ว้าว นี่บ้านของฉัน
No!
ไม่ไม่ไม่ แม่แม่
แม่ ครับ
ฮะ นี่ vlad นิกกี้
นี่บ้านของฉัน เฮ้ยบ้านฉัน
มาเร็วเด็กๆ
Cool.
โอ้
ของฉัน
ของฉัน ของฉัน
ของฉันของฉัน
ของฉัน
แม่ครับ
นี่ของลูกๆจ้านั่งลงนิกกี้
มาเร็วนิกกี้
ของฉัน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 
ของฉัน
ลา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 ฮะ
ของฉัน
ของฉันของฉัน
ของฉัน นี่แม่ครับ
ฮ่าโฮ
ฮะของฉัน
ฮะ ไม่ ของฉันของฉัน
ของฉัน ของฉัน
ของฉันของฉัน
ของฉัน ถามจริงๆ
ของฉัน
ไม่ของฉัน
ของฉัน
ของฉัน
ของฉันของฉัน
ของฉัน
นี่ของแม่เองจ้า
ไม่ยุติธรรมเลยครับแม่
No!
โอ้
โอเค โคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์สโคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์ส โคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์
โอ้ ฉันชอบจัง
โคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์
โอ้
นี่เหรอโอเค
อันนี้ด้วยจ้า โอ้เย่
เฮ้ยนาย
โอ้
ลูกของแม่หวัดดี
หวัดดี หนูน้อยเอาอะไร โอเค
ขอบใจ โอ้ดูสิน่ารักจัง
ไม่ โอเค
ว้าวเจ๋ง ฉันชอบจัง
Okay.
เดี๋ยวนะ และนี่
ขอบใจ มันอันใหญ่
เงินอันใหญ่
โอ้โอ้ชิมสิ
ฮ่า
ขอบใจนิกกี้
โคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์สโคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์สโคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์ส
ฮะ
ต้องการอะไร
น่าอร่อย
ใส่เงินตรงนี้นะ
โอเค ฉันอยากได้อันนี้ อร่อย อันนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้
โอ้
โอ้ ฮ่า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 โคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์สโคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์สโคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์ส โคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์
ฮะ
เลือกอาหารของนาย
ฉันอยากได้นี่
นี่
แฟนต้าฉันชอบแฟนต้า นี่
สนิเกอร์สได้แล้ว
และนี่
หยุดก่อนหยุดก่อนลูกอมของนาย
โอ้ฉันอยากได้
ไม่มีเงิน นายต้องการเหรอ
ฉันอยากได้นี่ ขอบใจ
No!
นี่ อุ๊ปส์ ฉันต้องการนี่
นี่ โคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์สโคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์สโคคาโคล่าแฟนตาสนิเกอร์ส
เงอะ ฮ่าฮ่าฮ่าชิว โอ้ แม่ครับ
เป็นอะไรวลาด โอ้
No, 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 no.
ลูกต้องไปนอนนะ นึกออกแล้ว เฮ้ย สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงเราจะสั่งเตียงจ้ะ
ก็ได้ แม่ครับอันนี้
โอเค โอ้เจ๋ง
เย้ เย้ เฮ้ยเย้ แม่ครับผมอยากได้อีก
ได้จ้า โอ้
โหเจ๋งครับแม่ เนอะ
เย้ฮู้
เย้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 
ของฉัน ว้าว ฮ่าฮ่า
โอ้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  โย
ฮ่าฮ่า
โอ้
โอ้ เออ
ฮ่า อืมอืม ฮ่าฮ่า โอ้
ฮ่า
ฮ่าฮ่าว้าว
โอ้
อะไร แม่ครับ
โอ้
Run!
เย้
เย้ ฮะ
มาเร็วครับ
มาแล้วครับแม่เย้ แม่ครับ เงย
โอ้ โอ้ เราต้องมีห้องใหม่